สวัสดีค่ะ พบกับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายกับเก๋ๆดารินปริญญากุลค่ะ วันนี้เป็น special content นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ มีแฟนเพจสอบถามเข้ามามากมายเลยนะคะ ทั้งหน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นค่ะ ว่าถ้าเกิดเราอยากจะไปลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ จะสามารถลงทุนผ่านพอร์ตหุ้นที่เรามีอยู่แล้วได้หรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องไปซื้อผ่านกองทุน หรือว่าไม่ต้องไปเปิดพอร์ตหุ้นในต่างประเทศนะคะ วันนี้ค่ะเก๋ๆก็มีข่าวดีมาฝากทุกคนนะคะ โดยเฉพาะสาย tech ค่ะ คนที่อยากจะลงทุนหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Alibaba นะคะ ที่ล่าสุดค่ะ เขาเตรียมที่จะเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นไทยได้แล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดและความน่าสนใจจะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เก๋ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสินค้าที่มีชื่อว่า ดี อาร์ กันก่อนค่ะ ดี อาร์ นะคะย่อมาจาก DepositaryReceipt ค่ะ เป็นตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ ซึ่งเกิดจากการที่ผู้ออกตราสารที่ต้องบอกว่าต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานกลตนะคะ ไปซื้อหลักทรัพย์อ้างอิงต่างประเทศมาค่ะ แล้วก็นำมาออกและจดทะเบียนเป็นตราสาร ดี อาร์ ในตลาดหลักทรัพย์ไทย เพื่อให้นักลงทุนนั้นสามารถซื้อขายได้ในรูปแบบของสกุลเงินบาทค่ะโดย ดี อาร์ นะคะจะมีอัตราอ้างอิงตามที่ผู้ออกตราสารกำหนด อย่างเช่นสัดส่วนหุ้นต่างประเทศ หนึ่ง หุ้นเท่ากับ หนึ่งร้อย ดี อาร์ เป็นต้น โดยจุดเด่นของ ดี อาร์ นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้โดยตรง ผ่านพอร์ตหุ้นที่เรามีอยู่นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศค่ะ แล้วพอเราซื้อมาปุ๊บนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์เสมือนกับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศตัวนั้นๆ โดยผลตอบแทนนะคะ จะมี สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือกำไรจากส่วนต่างราคา แล้วก็เงินปันผลค่ะ ตัดปัญหาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า ดี อาร์ นั้นซื้อขายเป็นเงินบาทค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเห็นราคาเรียลไทม์ได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยนะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมการซื้อขายค่ะ ก็เหมือนกับค่าคอมมิชชั่นเวลาเราซื้อขายหุ้นปกติ สุดท้ายนะคะ การซื้อขายขั้นต่ำค่ะ เพียงแค่ หนึ่ง ดี อาร์ เท่านั้น น้อยกว่าการซื้อขายหุ้นนะคะ ที่ต้องซื้อขายขั้นต่ำ หนึ่งร้อย หุ้นค่ะ ส่วนความเสี่ยงของการลงทุนใน ดี อาร์ นะคะ ก็เหมือนกับหุ้นเลยค่ะ นั่นก็คือข้อแรกนะคะ ราคานั้นอาจมีความผันผวนตามราคาหุ้นที่นำมาอ้างอิงค่ะ ส่วนการขึ้นลงของราคานะคะ ก็เกิดจากหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของผลการดำเนินงาน หรือว่าภาวะตลาดต่างประเทศเป็นต้น ล่าสุดนะคะ เรากำลังจะมี ดี อาร์ ที่อ้างอิงหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกอย่าง Alibaba Group Holding นะคะ ออกโดยธนาคารกรุงไทยค่ะ ใช้สัญลักษณ์หรือว่าชื่อหุ้นว่า บาบา แปดสิบ หรือ บี เอ บี เอ แปดสิบ ค่ะ มาดูจุดเด่นของหุ้น Alibaba กันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือแน่นอนว่า Alibaba นั้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ในแง่ของยอดขายธุรกิจค้าปลีกค่ะ มีฐานลูกค้าประจำในจีนที่แข็งแกร่งนะคะ เป็นผู้นำทางด้าน Cloud Computing ระดับโลก นอกจากนั้นนะคะ Alibaba ยังมีการพัฒนาธุรกิจอื่นๆ เพื่อขยายการเติบโตนอกเหนือจากประเทศจีน และหุ้น Alibaba นะคะ ยังถือเป็นหุ้นยอดฮิตค่ะ ติดอันดับการซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับแรกในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง สุดท้ายนะคะ ธุรกิจในเครือของ Alibaba นั้นมีความหลากหลายค่ะ ทั้งค้าปลีก โลจิสติก และ Cloud Computing ซึ่ง ดี อาร์ ของ Alibaba นะคะ ได้เปิดขาย ไอ พี โอ ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ใครที่อาจจะจอง ไอ พี โอ ไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อขาย ดี อาร์ ของ Alibaba ได้ในตลาดรองนะคะ ซึ่งจะเข้าเทรดในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะการซื้อขายก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเข้าไปในโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันที่คุณใช้ซื้อขายหุ้นค่ะ พิมพ์ชื่อ บาบา แปดสิบ เหมือนเป็นชื่อหุ้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถส่งออเดอร์ซื้อขายได้เลย ขั้นต่ำอย่างที่บอกเพียงแค่ หนึ่ง ดี อาร์ เท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือ ดี อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในโลกของการลงทุนค่ะ ทำให้เราสามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศ ผ่านพอร์ตหุ้นที่มีอยู่แล้วได้อย่างง่ายๆนะคะ แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนะนำผลิตภัณฑ์การลงทุนแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือว่าถ้าเกิดอยากทราบนะคะ หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้นะคะ เก๋ๆแล้วก็ทีมงานจะไปหาคำตอบมาให้ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังง่ายๆใน SumMoney แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ